สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิว รถ10ล้อดัมสองเพลานะครับ คันนี้เป็น Hino FM 3M นะครับผมเครื่อง 240 แรง สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ สำหรับคันนี้ ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูงนะครับ เป็นรถ บิ้วใหม่นะครับ บิ้วใหม่ทั้งคัน กระบะดำใหม่ ยางใหม่ ภายในใหม่นะครับ ตกแต่ง ให้เรียบร้อย สภาพสวยๆเลย ลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ ข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ รถสวยสภาพดีนะครับ ที่ร้านยังมีให้รถเลือกให้เลือกชมอีกเยอะแยะมากมายหลายรายการนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ภายในสวยครับ คันนี้เป็นเกียร์ตันนะครับผม สภาพดีๆเลย ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ